การเลือก Preset และหัวตรวจ สามารถเลือกได้ที่หน้าจอทัชสกรีนด้านบน ด้านบนจะแสดงโค้ดของหัวตรวจ ให้กดหนึ่งครั้งเพื่อเลือกหัวตรวจ จากนั้นจะปรากฏหน้าจอที่เป็น Preset ให้เลือก Category ข้างบน และเลือก Preset สามารถเช็คว่าหัวตรวจและ Preset ที่เราเลือกคืออะไรได้ที่หน้าจอทัชสกรีน หรือบนหน้าจอมอนิเตอร์ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนแบบ manual หนึ่ง ให้เรามากดปุ่ม Patient ที่หน้าจอทัชสกรีนหนึ่งครั้ง จะปรากฏหน้าจอในการลงทะเบียน สามารถกรอกข้อมูลของคนไข้ได้ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Register จะเป็นการสิ้นสุดการลงทะเบียน จากนั้นสามารถกดปุ่ม Feed เพื่อเริ่มการสแกนได้เลย สำหรับขั้นตอนการเลือกชื่อจากระบบ Worklist หนึ่ง ให้มากดตรงหน้า Patient ตรงหน้าจอทัชสกรีนหนึ่งครั้ง สอง เลือกคำว่า Worklist สาม เลือกชื่อที่ต้องการตรวจ โดยการดับเบิลคลิกที่ชื่อที่ต้องการ จะเป็นการเข้าหน้า Preview และกด Feed เพื่อเริ่มการตรวจ หากต้องการจบการตรวจ ให้กดปุ่ม End Exam ตรงหน้าจอทัชสกรีนหนึ่งครั้ง จะปรากฏหน้า Preview หน้านี้เราสามารถที่จะเลือกรูปเพื่อที่ต้องการลบได้ โดยการกดเลือกรูปที่ต้องการลบหนึ่งครั้ง กดปุ่ม Delete และกด Delete หากต้องการส่งภาพให้กดปุ่ม End Current Patient